สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเรียนรู้กับครูเฟิร์นในหน่วยอาชีพในฝัน ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง นักวิทยาศาสตร์ค่ะ อาชีพที่เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาดูความหมายของนักวิทยาศาสตร์กันก่อน นักวิทยาศาสตร์ก็คือคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาดูตัวอย่างของ อาชีพเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์กันนะคะ อาอาชีพแรกนะคะ อาชีพนี้เลย นักดาราศาสตร์นั่นเองนะคะ นักดาราศาสตร์นะคะ จะเป็นผู้ที่สังเกตวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้า มีอะไรบ้างคะ มีดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดวงดาว แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยที่เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นใช่ไหมคะ นักดาราศาสตร์นะคะ จะใช้กล้องโทรทัศน์นะคะอ่าเหมือนตัวอย่างเหมือนในรูปนี้เลยนะคะ ส่องดูดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ เพื่อคำนวณตำแหน่งและศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆนั่นเองอ่านั่นก็คือหน้าที่ของนักดาราศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า นักโบราณคดี นักโบราณคดีนะคะก็คือคนที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับอดีตของมนุษย์นะคะ ผ่านหลักฐานต่างๆที่มีให้เห็นนะคะ เช่นวัตถุ ค้นพบซากไดโนเสาร์ ค้นพบ สิ่งต่างๆที่ฝังอยู่ในดิน ผ่านมาหลายร้อยปีเป็นต้นนะคะ นั่นก็คืองานของนักโบราณคดีนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือนักเคมี นักเคมีนะคะ ก็คือคนที่ศึกษานะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของสสารนะคะ ที่เด็กๆเห็นเขาถือนะคะ ใน หลอดสีส้มกับสีเหลืองนั้นนะคะ เป็นสารเคมีชนิดต่างๆ ที่นักวิทยาศาสตร์เขากำลังศึกษานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาชีพนักคณิตศาสตร์ นักคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือคนที่ค้นคว้าศึกษานะคะ ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ คนพวกนี้นะคะ เขาจะเก่งในการคำนวณมากๆเลย อ่าแล้วตรงนี้นะคะก็คือ นักธรณีวิทยานะคะ นักธรณีวิทยาก็คือ ผู้ที่ศึกษานะคะ ความเปลี่ยนแปลงของโลก ตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีมาจนถึงปัจจุบันเลย โดยศึกษาจากอะไรคะเด็กๆรู้ไหม ศึกษาจากหลักฐานต่างๆนั่นเองนะคะที่เขาพบเจอนะคะอ่า แล้วที่ผ่านไปก็คือตัวอย่างของอาชีพนักวิทยาศาสตร์ที่ครูเฟิร์นนำมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ